ปวดมากในยงทางข้างเลยปวดแบบอยากจะทุบหัวก่าิจริงๆสิบปีแลวสองกองก็เริ่มดีทุกสิกวันเดินดีเดินไม่ค่อยเสียวเห็นหลวงพ่อบอกว่าเวลาที่ช่วงเช้าเช้าไปเดินบิดาบจะมีอาการทรมานบ้างๆเลยใช่ไหมคะใช่จากเช้าช้านี่จะจําวันลลุกขึ้นมาจะเดินลําบากก็ดีขึ้นเขาเขาก็ยังกรึบๆอะไรเงี้ยก็ดีดีขึ้นแต่ข้างนี้ยังดังอยู่นะข้างนี้ก็ค่อยชั้วแล้วเขาสองข้างเนี่ยปวดเลยปวดประมาณสองเดือน ผมก็รู้แล้วว่าว่าเข่าเสื่อมซองแรกเลยนะครับผมทางก็มีความรู้สึกว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรกก็ทีบูญนี่ก็กทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่าให้คุณภาพเนี่ยถ้าให้มาร้อยผมก็ให้ เต็มร้อยอะครับคือคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนเอาเอาสักสีเป็นประกันนะครับปวดเข่าค่ะปวดมันจะปวดมาเป็นระยะตอนนั้นมันก็ปวดไม่ค่อยแรงค่ะพอมานานๆเข้ามันก็เริ่มปวดมันก็เริ่มบวมทํายังไงดีเนาะเขาก็แนะนาให้ให้ไปฉีดก็คิดดูก่อนประทับใจที่ว่าเขาดีจริงๆค่ะถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่จินแล้วจะได้ไม่ต้องโรมบานเหมือนเราที่เคย ปวดมาแล้วอะดีอะเหมือนกับเราอะได้เขาได้ขาเราคืนมาเงี้ยพี่โชคดีคิดว่ามันเป็นเหมือนบุญของพี่อะอที่ได้มาเจอดีบุญอ๋อค่ะมันเป็นมันเป็นบุญจริงๆแต่ถ้าใครใครอยากรู้ว่ามันมันดีแค่ไหนอะต้องลองดูจริงๆปวดตั้งแต่หน้าขาค่ะลาไปที่ขาหนีบลาเป้ต่ลาไปที่มดลูกแต่ว่าไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าต้องตัดมดลูกทิ้งแล้วก็ ผ่าสะโพกอีกครั้งมาหนีครั้งที่สามเพื่อที่เพราะว่าขาเริ่มอ่อนแรงแล้วพี่ก็เดินไม่ได้แล้วพี่ฟังเปิดยูท b e ดูพี่ได้ยินคนพูดว่าปกติผมว่าเดินไม่ได้ตอนเนี้ยผมออกมาวิ่งได้เหมือนเดิมพี่ก็เลยรีบผานไปดูว่าเขาเขาเขาทำอะไรเหรอเขาอะไรเขาก็เป็นว่าเหมือนเราค่ะใช่แล้วเขาก็อายุเยอะกว่าอายุเยอะกว่ามากแล้วเขาก็บอกว่า เขาว่าทานดีบูลหลังจากว่าเขาบอกทานดีบูลพี่ก็ตั้งใจดูว่าดีบูลคืออะไรอ๋อค่ะค่ะราะเขานี่มันบวมเป่งเลยแล้วก็เดินลําบากรู้สึกจะสามปีเป็นมาสามปีเนาะเขาถามว่าลุงขาไหมก็เมื่อบดปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทําเพราะว่าผ่ากระาใบนัดผมก็ไม่กล้าออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้นมาเจอดีบูลเคยกินการอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่ไม่มั่นใจนะครับข้อซองที่สามซองที่สี่เออไอที่บวมเราอ่ะมันมันยุบ ตอนนั้นเคโทรไปหาคุณปุ๊กว่ามันจะดีตั้งแต่กล่องแรกนับกิวไทยคือกล่องนึ่มันมีห้าซองนาะ,ะเออใช่จริงจริง, <ขอ S 1> รงด้วยโอ้ใช่จรจด้วยพอเจอห้าซองเออดีขึ้นทีนี้ปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้วอยากได้ดีบุญของแท้ฟังคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านๆๆๆนะคะเข้าสู่ช่อง Channel ดีบูนคุณปุ๊กนะคะผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะตอนนี้ที่เรียกได้ว่ามาแรงมากๆนะคะหากใครได้เล่นโซเชียลนะคะก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาพวกอยู่แล้วล่ะนะคะทางช่องทาง YouTube และก็ Facebook นะคะซึ่งตัวพวกเองนะคะเป็นคนที่มีเคสเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วนะคะแล้วลงพื้นที่จริงนะคะลูกค้านะคะทานผิตภัณฑ์ดีบูนนะคะผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะช่วยในเรื่องอะไรนะคะก็คือช่วยในเรื่องปวดข้อปวดเข่านะคะ กระดูกทับเส้นปวดสะโพกร้ราลงขาปวดหลังปวดไหล่นิ้วล็อกกระดูกพรุนนะคะภาวะที่เกี่ยวกับกระดูกเสื่อมนะคะดีบูนช่วยฟื้นฟูได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ถ้าท่านนะคะ เห็นผ่านหูผ่านตาม,มาเยอะแล้วแหละนะคะว่ามีหลายๆเคสนะคะออกมารีวิวว่าสินค้าดีจริงนะคะซึ่งสินค้าตัวนี้นะคะดีมากๆเลยนะคะแล้วนะคะวันนี้นะคะบุ๊กจะตอกย้ํานะคะว่าเมเารามั่นใจแล้วเราอยากจะซื้อสินคา้าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยอ่ะผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลหรือว่าดีบูเน่ะนะคะตัวขออนุญาตเรียกดีบูลสั้นๆน,น,นะคะทุกท่านนะคะมีความมั่นใจในสินค้าและเห็นรีวิวออกมาเยอะแยะมากไปนะคะแต่วันนี้ท่านจะเลือกซื้อกับใครล่ะคะที่จะได้สินค้าของแท้อ่ามันมีของปลอมนะคะสำหรับวันนี้นะคะบุ๊กจะมาตอก ว่าสั่งซื้อสินค้ากับพุกนะคะได้ของแท้นแน่นอนออด้านข้างตัวนี้นะคะมีออยชัดเจนมั่นใจได้เลยค่ะสินค้าได้รับการรับรองนะคะค่ะตัวผลิตภัณฑ์ดีบูลตัวนี้นะคะก็เรียกได้ว่ากระใสามาแรงมากๆและมีรีวิวนะคะออกมา ยืนยันนะคะว่าสินค้าดีจริงนะคะจนกล้าบอกต่อแล้วตัวบุกเองนะคะก็มีเคดีที่สุดในประเทศไทยแล้วค่ะนี้ก็มายืนยันนะคะมีหลักฐานด้วยนะว่าเป็นคนที่ลงพื้นที่จริงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าบุกลงพื้นที่จริงหรือเปล่านะคะค่ะค่ะก็นะคะตัวบุกเองนะคะก็จะทําสื่อไว้ในช่อง YouTube นะคะสําหรับท่านนะคะที่สนใจที่จะดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเซิร์ชได้เลยนะคะพิมพ์คําว่าดีบูคุณปุ๊กนะคะ ก็จะขึ้นข้อมูลของฟุกเลยนะคะก็จะมีเคสต,ต่างๆนะคะที่ฟุกลงพื้นที่จริงนะคะทำคลิปไว้อย่างมากมายแล้วก็นะคะเป็นการการการันตียืนยันไม่ว่ามีการเบิกของจริงจากทางสํานักงานใหญ่ด้วยนะคะแล้วก็มีการลงพื้นที่จริงทําคลิปแม้กระทั่งนะคะการไปสัมภาษณ์แต่ละครั้งนะคะก็จะมีการทําคลิปตั้งแต่ออกจากบ้านกันเลยนะคะเพื่อให้ทุกท่านมั่นใจนะคะว่าสินค้าที่ พุกขายอยู่ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะที่พุกออกสื่อไปอ,ะอ่ะมันเรียวทม์จริงๆนะคะมันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงแล้วก็ลูกค้าทานจริงเห็นผลจริงนะคะสำหรับเคสนี้นะคะก็จะเป็นเคสที่พุกนะคะไปสัมภาษณ์หลวงพ่อนะคะซึ่งอยู่ที่ไม่ใกล้ไม่ไกลยอยู่ที่มีนบุรีวัดบางเพ็งใต้นะเคสนี้นะคะพุกก็ออกจากบ้านไปก็จะทําคลิปตั้งแต่ออกจากบ้านไปเลยนะคะ ก็หลวงพ่อท่านนี้นะคะก็มีอาการปวดเข่ามาถึง13ปีนะคะหลังจากที่ได้ดูสื่อผ่านที่ญาติโยมนะคะออกมาออกสื่อแล้วก็การตันตีนะคะหลวงพ่อมีความมั่นใจมากเลยเพราะหลวงพ่อบอกว่าบุ๊กเนี่ยดูแล้วเป็นคนที่มีเคสยที่สุดในประเทศไทยนะคะแล้วหลังจากที่หลวงพ่อนะคะได้ฉันตัวผลิตภัณฑ์ดีบุญเพียงแค่1 0ซองเท่านั้นนะคะหลวงพ่อบอกว่าสามารถที่จะกลับมาเดินได้เดินคล่องไม่เจ็บไม่ปวดที่เคยบวมอาการบวมก็ยุบลงนะคะแล้วก็เดินขึ้นบัน,นไดได้อย่างสบายขึ้นนะคะ หลวงพ่อนะคะก็บอกว่ายมปุกหลวงพ่ออยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆแล้วก็อยากจะบอกบุญบอกต่อสําหรับญาติโยมนะคะที่มีอาการปวดดังกล่าวนะคะนี่นะคะไม่ไม่เพียงแค่นั้นนะคะหลวงพ่อนะคะก็บอกว่ามาเดี๋ยวหลวงพ่อนะคะจะฉันให้ดูเลยเพื่อเป็นการการันตียืนยันว่าหลวงพ่อก็ฉันจริงนะคะก็ในคลิปเนะะี่ยค่ะจะบอกหมดเลยนะคะก็จะมีทุกอย่างนะคะในนั้นเลยนะคะอ่ะทุกท่านมั่นใจได้เลยนะคะว่าสินค้าที่ออกจากพุกไปนะคะเป็นสินค้าที่ ได้รับสินค้าของแท้และรีวิวของเรานะคะก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงไม่มีการว่าจ้างแน่นอนนะคะแล้วมีอีกเคสนะคะหลายๆเคสนะคะลูกค้าเนี่ยออกมาออกการันตีแล้วก็ยืนยันกันอย่างแพร่หลายนะคะอย่างเช่นเคสนี้นะคะพวกก็ลงสัภา์จริงที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะเราไปกันเมื่อประมาณสัก3อาทิตย์ที่แล้วนะคะค่ะก็เคสนี้นะคะดีมากๆนะคะก็เป็นเคสที่กินดีทั้งบ้านนะคะต้องบอกว่ากินดีทั้งบ้านนะคะเพราะว่านะคะ เกิดจากคุณทัศนีนะคะทานก่อนเนาะลูกค้านะคะชื่อคุณทัศนีทานก่อนนะคะอายุประมาณ6 1ปีท่านเนี้ยค่ะทานก่อนเนื่องจากมีอาการปวดเข่ามากเข่าตึงนะคะเดินไม่ได้ทรมานมากๆขึ้นมาใดก็ขึ้นไม่ได้เลยนะคะหลังจากที่ดูสื่อไปเช่นกันนะคะเกิดความมั่นใจมากๆนะคะแล้วสั่งผลิตภัณฑ์ดีบุญไปทานทานเพียงแค่นะคะ สามกล่องต่อเนื่องนะคะคุณทัศนีกลับมาเดินได้เดินคล่องนะคะและทานต่อเนื่องหมดประมาณ5กล่องคุณทัศนีเดินขึ้นบันไดได้เลยนะคะซึ่งในคลิปนี้นะคะพวกก็จะมีการสาธิตนะคะตอนที่คุณทัศนีเดินขึ้นบันไดให้ดูด้วยนะ,ะสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปเต็มๆนะคะก็ไปซื้อดูที่ช่อง y YouTube อ่าไม่เพียงแค่นั้นนะคะยังนําคุณแม่นะคะ,ะคุณแม่เนี่ยก็ออกมายืนยันเช่นกันนะคะเพราะว่าคุณแม่ก็มีอาการปวดเข่าเหมือนกันพี่ทัศนีมั่นใจเพราะว่าสินค้าดีนะคะสินค้าดีมากนะคะ ปลอดภัยก็เลยมั่นใจให้ทุนแม่ยังยืนยันว่าสินค้าเขาดีจริงถ้าไม่ดีจริงนะคะลูกสาวก็คงไม่ดีขึ้นขนาดนี้นะเสียงจากผู้ชชยจริงแล้วก็ยังมีพี่ชายอีกนะคะพี่ชายก็มายืนยันนะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้ทําให้น้องสาวนะคะกลับมาใช้ชีวิตได้ขึ้นบันไดได้เดินเหินได้ท่องนะคะการันตีเลยนี่นะคะก็เป็นเพียงแค่ ไม่กี่เคสน,นะคะที่ตัวบุกเองนะคะอยากให้ทุกท่านอยากจะสื้อให้ท่านมั่นใจนะคะว่าสั่งซื้อสินค้ากับบุกนะคะได้ของแท้และเป็นคนที่มีรีวิวเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วนะคะนันมั่นใจได้เลยนะคะสินค้านะคะดีแน่นอนค่ะ ไม่เพียงแค่นั้นนะคะวันนี้นะคะตัวบุ๊เองนะคะก็จะมาทานให้ดูดีบูนนะคะทานง่ายนะคะเห็นผลไวลูกค้าหลายๆท่านมีความกังวลว่าถ้าเป็นแบบผงอะค่ะมันจะขมจะเฟื่อนหรือจะคาวหรือเปล่านะคะเดี๋ยววันนี้นะคะมายืนยันเลยค่ะว่าดีบูนแบบผงนะคะไม่ขมไม่เฟื่อนไม่คาวทานง่ายมากๆเลยนะคะมาดูกันเลยค่ะ สำหรับวิธีการทานนะคะดีบุญเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะคะทานเพียงแค่วันละ1นซองนะคะวันละหนซองหลังอาหารเช้าชงดื่มกับน้ําเปล่านะคะน้ำเย็นอุณหภูมิปกติหรือว่าน้ําเปล่าแต่จะไม่ใช่น้ําร้อนนะคะน้ําร้อนเนี่ยจะทําให้ประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ของเราลดน้อยลงนะคะเน้นเลยนะคะต้องทานกับ น้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิปกตินะคะน้ำประมาณนี้ก็พออ่านะคะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะคะมาดูกันนะคะว่าในดีบูลนะคะจะบรรจุกี่ซองนะคะจากหลายๆคลิปนะคะทุกท่านก็ผ่านหูผ่านตาแล้วแหละพอจะรู้นะคะเพราะว่าลูกค้าพวกส่วนใหญ่ก,ก็ถามเลยว่าพวกจะถามเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีบูลมีกี่ซองทุกเสียงก็ยืนยันนะคะว่ามี5ซองเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาแกะกล่องให้ดูว่ามี5ซองจริงๆหรือเปล่านะ,ะอย่างที่พวกได้แจ้งนะคะในช่วงแรกนะคะเนี่ยค่ะ กระดาษจะถูกซีนแบบแน่นๆมากๆเลยนะคะเราจะเป็นจะต้องใช้แบบกันไกในการแกะนะคะเนี่ยแกะออกมาแล้วนะคะตัวดีบุเน่หรือว่าดีบูนนะคะเรามาดูกันนะคะว่าข้างในนะคะมี5ซองจริงหรือเปล่านะคะนี่นะคะสดๆเลยนะคะ5ซองนะคะเดี๋ยวเอาออกมาให้ดูเลยนะคะด้านในมี5ซองนะคะแล้วด้านในมีอะไรบ้างละ่ะนี่นะคะด้านในมี5ซองแล้วก็มีสารกันชื้นนะคะทุกกล่องต้องมีสารกันชื้นแล้วด้านในนะคะก็ มีดีบูลผง5ซองแบบนี้นะคะ5ซองนะคะแล้วก็ใน1ซองนะคะก็หลายๆท่านสงสัยว่าเอ๊ใน1ซองมันมีกี่กรัมนะคะ1ซองมี6กรัมนะคะและเป็นสูตรที่เข้มข้นนะคะทานน้อยเห็นผลไวลูกค้าหลายๆท่านบอกว่าเอ๊1กล่องมี5ซองมันจะเห็นผลหรอท่านได้แค่5วันนะคะบุ๊กบอกเลยนะคะว่าตัวดีบุลผงตัวนี้เป็นสารสกัดที่เข้มข้นนะคะดูดซึมข่ากระแสเลือดได้ไวลูกค้าประทับใจมากทานน้อยเห็นผลไวอันนี้ คอนเฟิร์มนะคะเดี๋ยวนะคะเรามาดูวิธีการชงนะชงง่ายมากๆเลยนะคะเราก็ฉีกนะคะมันจะมีแบบเขาทำรอยฉีกไว้คะคะฉีกง่ายนะคะฉีกง่ายนะคะแล้วก็ข้างในเป็นผงที่ละเอียดมากๆนะคะแล้วเป็นผงสีเหลืองแบบนี้นะคะนะคะเทเข้าไปแล้วนะคะเทหมดซองเลยนะคะเทให้หมดซองเลยนะคะของดีเราต้องเอาให้หมดนะคะอ่าเทลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาคนละลายง่ายมากๆค่ะ จะดื่มให้ดูนะคะเป็นการการันตีว่าไม่เพียงแค่ขายนะคะก็ทานด้วยนะคะเวลาที่มีอาการคือเราใส่ส้นสูงอะ่ะก็มีอาการปวดเขา่าปวดหลังเหมือนก,กันมุก็ทานอยู่นะคะเดี๋ยวเรามาดื่มให้ดูกันเลยนะคะหมดลงไปแล้วค่ะทานง่ายมากๆค่ะการันตีเลยนะคะว่าดีบุญผงนะคะเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติปลอดภย100ัยร้อยเปอร์เซ็นต มีออยแล้วก็จัดจำหน่ายมาแล้ว10ปีแล้วตัวบุกนะคะก็เป็นคนที่มีเคสเยอะที่สุดในประเทศไทยสั่งเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะก่อนปรับราคาโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะไม่มีเวลาลองผิดแล้วค่ะลองถูกที่เดียวเลยนะคะดีบูญช่วยได้เป็นอย่างดีแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะวันนี้บุกต้องขอตัวไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ในช่วงปีพุทธศักราช2543ถึง2553องค์การอนามัยโลก WHO ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อผู้ป่วยด้ยวยโรคดังกล่าวอายุเฉลี่ยอยู่ที่40-60ปีมีสถิติผู้ป่วยด้ยวยโรคข้อเสื่อมถึง50%ดีบูล เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลามโดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลามถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่าและมีมูลค่าทางการตลาดสูงผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์นเอแพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้นสามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุพิเศษที่สามารถรับประทานได้ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อนรวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลักปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจําวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในผลิตภัณฑ์ดีบูลประกอบด้วยไพบาร์เอ็กทรักซ์ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทํางานของวิตามินซีและวิตามินอ e, ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกายรวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่อวัยวะต่างๆในร่างกายนอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์มอริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูลทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้นจากการสำรวจในประเทศไทยประชากรจำนวนถึง10บล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพุนโดย80เปอร์เซ็น์เป็นเพศหญิงประชากรอีก34ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบางโดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมโรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยโรคข้อสึมโรคก,กระดูกพรุนโรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนนิ้วล็อกอาการปวดเมื่อยตามข้อผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูงนักกีฬาอาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานานผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอคือ1 0 0 0 0ถึงนึ่มิลลิกรัมต่อวันเพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา